ใกล้ชิดติดข่าว
เปิดตัวกิจกรรมครั้งยิ่งใหญ่กับเขาช่องคอนเสิร์ตพารวยลุ้นล้านทั่วไทย รางวัลมูลค่ารวม สี่ล้านแปดแสนบาท โดยโชคชั้นที่ หนึ่ง รางวัลทองคำมูลค่า สามแสนบาท หนึ่ง รางวัล และโชคชั้นที่ สอง เมื่อซื้อผลิตภัณฑ์เขาช่องครบ เก้าสิบเก้า บาท ก็มีสิทธิ์ลุ้นทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทจำนวน ห้า รางวัล พร้อมร่วมลุ้นเล่นเกมและกิจกรรมต่างๆ มากมายภายในงาน ซึ่งในการจับรางวัลครั้งที่ หนึ่ง ทางผลิตภัณฑ์เขาช่องได้เดินทางไปจัดกิจกรรมที่ภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรี โดยมีนายพิทยาแต้สกุล ปลัดอาวุโสอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ให้เกียรติจับรางวัลที่ หนึ่ง ทองคำมูลค่า สามแสน บาท หนึ่ง รางวัล และผู้โชคดีรับโชคชั้นที่ หนึ่ง ได้แก่ คุณมุจรินแก้วสำริดจากจังหวัดเพชรบุรี ปิดท้ายด้วยคอนเสิร์ตจากบี้สุกฤษฎิ์ ฟ้าชัญญสอนและต่ายอรไทย ใครอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะครับ สามารถร่วมลุ้นโชคใหญ่ได้เพียงเขียนชื่อที่อยู่ และเบอร์โทรศัพท์ ลงบนฉลากเขาช่องด้านภาษาไทยด้วยลายมือเท่านั้น ส่งมาที่ตู้ปอนอหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ ปนฝ รามคำแหง กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่หนึ่ง จับรางวัลครั้งที่สอง พบกันได้ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลานะครับ
แจมแจดมแจมว้าวนบัดนาวนั้นโดนใจ
ใกล้ชิดติดข่าว
และสวยไม่ยอมฟัง